อ้าว ทุกคนจะเริ่มงงเลยไอ้เชี่ยมันคืออะไรวะ แต่ถ้าเกิดใครได้ภาษาอังกฤษจะรู้คำว่า passive voice คืออะไร โดยที่ไม่ต้องอธิบายอะไรมากมายถูกปะประโยคนี้มันคือ passive voice นะทุกคนเนี่ยภาษาไทยไม่มี passive voice อันดับแรก ภาษาไทยไม่มี passive voice เป็นรูปเป็นร่างเป็นรูปธรรมอะไรขนาดนั้น แต่ภาษาอังกฤษกับภาษาญี่ปุ่นมี passive voice แสดงว่าอะไร แสดงว่าไอ้หน้าเมื่อกี้ไวยากรณ์อ่ะคือกฎของภาษาญี่ปุ่นกับภาษาอังกฤษอ่ะจะมีจุดที่เป็น common 共通点ไวยากรณ์ตัวเนี้ยจะมีภาษาอังกฤษกับภาษาญี่ปุ่นที่เป็น共通点คือจุดร่วมกัน จุดที่มันแบบเนี้ยมันซ้อนกันแล้วแบบอ้าวไอ้นี่เหมือนกันนี่นาเงี้ยนึกออกปะอันนี้เหมือนกันนี่นา อันนี้ภาษาอังกฤษ อันนี้ภาษาญี่ปุ่น อ้าวตรงนี้เหมือนกันเงี้ยถ้าเรา get ภาษาอังกฤษจะทำให้เราเรียนรู้ภาษาญี่ปุ่นได้ง่ายขึ้น แต่เมื่อกี้คำถามบอกว่าต้องไหม อย่างที่บอกไม่จำเป็น ไม่จำเป็นต้องก็ได้ แต่ถ้ารู้ก็